หวัดดี เฮ้ย ก็นึกว่าเป็นคน โอ้หลอกกันนี่ ว้าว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  Oh my god. ชิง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 บรา ฉันต้องเล่นคนเดียวเหรอเนี่ย ตุ่มย่าอุ้ยสีเขียวยังไงยังไงนี่ดิลงดิ ลงดิ เอ้า โอ้โห เอ้า เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะว่าแล้วทำไมไม่ลงเฮ้ยมาอยู่ทำไมตรงนี้ไป เย้หนึ่งแต้ม สองแต้มเย้
Yes, sir.
yes sir
Yes.
Hello. Hi.
เฮ้ยเจอคนแล้วไอ้นาง ฮิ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  Huh? เอ้ยย่า What เฮ้ยจะปั๊บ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  ฝันคอ มุย ไอ้นี่ ไป โอเคอุ้ย อย่า
Die.
โอ้ ตายเลย <laughs> ตายเลยเดี๋ยวมาแก้แค้นแน่ไอ้ นักดาบใส่ชุดเกราะ ไม่ยิงไม่โดนวะนี่เอาแม็กมาใส่ ใส่ดิ โอเค เราช่วยเอง VR คุง อุ้ย ใส่ดิใส่ดิ นี่เราช่วยเอง เย่ใส่ใส่รีบใส่ โอ้ยตกใจหมด ฮะ ไหน airdrop เหรอ อุ้ย airdrop ไป เฮ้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 หวัดดีสาวน้อย มันเปิดกล่องไงวะ ทุบทุบ <laughs> อุ้ยอุ้ย เฮ้ย
What the dog doing?
Yeah อู้เก็บก่อนเก็บก่อน อึ๊บมานี่ ใส่กระสุน magazine ไอ้หนุ่มมานี่ร้องกันเลย กระ ปะปะ ย่าเอ้ยขอได้ดีนาย เราขอได้ไหมล่ะอุ้ย AK สู้ AK วันนี้ AK AK เอ้ปุ๊บ เฮ้ยอย่าตายเอ้าของ AK หายช่างมาเถอะ M4 A4 M4 หยิบไป โอเค เอา เบอร์ นี่ไงเก็บได้แล้วเอาเก็บมาแล้วหายอ่ะ เกือบตาย ทอมมี่อุ้ย ใคร อย่าเฮ้ยหลบใครวะ ใส่ดิอุ้ย ไม่รอหรอกผู้เล่น VR อย่างฉันนะฉันไม่ปานี่หรอกนะ ประเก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 ะกระกระกระ อย่ายูซูแมน อย่าเอ้ยจะเก็บปืนเอ้ย RPG RPG เอ๊ะ โอ้โหขวัญมาก่อน อ้าวโดนบอลฆ่า มาตรงไหน
Nah, I'm with my.
ไปดิจะมาทำไมอะ ป่ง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 เอาดี ไอ้น้อง เอ้า โอ้โหเอาตายเดี๋ยว ใส่ โอเค เอามานี่ โอเค Yeah want to taste though อ๋อมันเป็นมาแกงเลย RPG จ๋ามาที่เลย เฮ้ยฉันได้ยิงแค่ลูกเดียวอยู่เลยโอ้ยหมามีหมาด้วยหมา ห้องบอกห้อง อุ้ยหมาจับเคลี้ยงได้ด้วย หมาอะไรวะเนี่ยเอ้ย ยุ่ง อย่ามายุ่งอย่ามาทัชมาแตะนี่ดมตูดหมา <laughs> นี่ดมตูดหมาซะ Yeah <laughs> โอเคผมมีอุ้ยมีคุกด้วยขังใครเนี่ยคุกเนี่ย แล้วนายจะมาเกาะแกะเราทำไมอ่ะ โอเค nice nice ไม่ ทำไมฝั่งนี้มันจับไม่ได้ <laughs> มานี่ เย้ เย้เย้อุ้ย กินหมดเลยเออแม้กระทั่งกินจาน อุ้ยตะกะจังเราอะ What อย่าบอกนะนายกินนี่ด้วยอะ ไม่นายกินขยะ ถ้านายกินขยะได้แสดงว่านายต้องกินนี่ได้ โอเคเอาล่ะถึงเวลาถ้าส้วมตันนะก็ต้องใช้ไอ้นี่สักหน่อยนะเอ้ยคุณผู้หญิง คุณผู้หญิง คุณผู้หญิง What the hell นี่ถอยนี่สูบขี้ออกมา ปั๊บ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 เอ้ยหนูมานี่หน่อยโยโย่ฉันมีอะไรให้นะซึ่งไอ้นี่เรียกว่า ปัง ไม่รู้สิ What นายกินเหรอนายกิน โอ้โหเจ้า
Hell no, man. What the
โอ้นายกินมันจริงๆด้วยอ๋อเฮ้ลนะท่านผู้ชมคิดอย่างเดียวกับผมไหม สวัสดี โอเค เฮ้ยเพื่อนฉันมีอะไรให้นายลองสักหน่อย โอเค ไม่กินหรอกมั้งคนอย่างนายนายไม่กินของแบบนี้หรอกเพราะนี่คือสัตว์เลี้ยง What นายกินหมาอย่างนั้นเหรอแล้วนี่อะไรเนี่ยโอ้โอ้ ไม่ อ่ะ มีใครอยู่เปล่า ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ไม่มีเลยเหรอแล้วนี่ นายทำอะไรนายมาอยู่ข้างหลังฉันได้ไงเนี่ยเย้เฮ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 ้ อ้าวหายไปไหนมานี่ <laughs> ไป อุ้ยอุ้ยยิงไปโคตรไกลเลยเฮ้ยแมปนี้เจ๋งจริงโอเคเมื่อกี้เห็นคนเล่นปลากั่วอยู่มานี่เดี๋ยวช่วย โอเค นายมาอยู่ตรงนี้เลยนี่ฉันพา ขี้โกงเย่เย่เออ ทำไมนายเด้งดึงดึงนายจะเด้งดึงดึงทำไมอ่ะ อึ๊บ โอเคเยี่ยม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  yes sir yes sir ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอย่าตกนะอย่าตกนะ อู้ตรงนี้โคตรยากเลยบ้าน่าจะผ่านไม่ได้เหรอ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เจ๋งเจ๋ง เฮ้ยว้าว yeah yes sir yes sir โอ้ ไม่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 นายสมควรได้ที่ดีๆกว่านี้เอ้ยใครมาจิ้มตัวผมไม่ให้นี่ yeah yes sir Yes sir yes sir อุ๊ย yeah นี่คือรางวัลสำหรับผู้ชนะ แต่งตัวอะไรของนายเนี่ยมานี่ มานี่ แต่งตัวอะไรของนายนะฮะ มันหมายความว่าไงนะชุดอะไรน่ะ ฟูรี่เหรออ๋อแมนไปแต่งตัวมาใหม่ไอ้นางนี่ แปะ
Boom.
โอเค yes sir หลังจากโดนแบน <laughs> หลังจากโดนแบนร้องไห้ อย่าร้องไห้เลยคนนี้ของฉัน มีชุดบาสด้วยเหรอ ฮะ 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 แบบนี้เขาจะไปเลือกชุดบาสยังไงไอ้หนุ่มมานี่โชว์ yes sir โอ้ เอ้าแต่มันบอกว่าเข้าวงแล้วอุ๊บ มานี่ อุ๊บ เอ้ยมานี่อุ๊บ แมนวัตตา เราใส่ข้างหน้าได้ไหมถ้าใส่ข้างหน้ามันก็จะใส่แนวนอนได้ นี่ไง ครับ โอ้ <laughs> ว้าว it's cool it's cool just cool อ่าฮ่าฮ่าพวกนายโดนแน่วันนี้เลยตัวแรก อุ้ยอุ้ยมานี่มานี่โอ้โอ้โอ้อย่าตกอย่าตกเบรอ ไม่จะเป็นละสวัสดี น่ารักจริงๆเลยหนูชื่ออะไรคะเนี่ยหนูชื่ออะไรคะเนี่ยหนูหลงทางมาได้ไง มานี่เลย นี่เล็งเตาเผาไว้ แปะ ปุ่ง <laughs> แม่นายจะไม่ว่าอะไรใช่ไหมอุ้ยทำไมไอ้นี่มันเตี้ยจังวะ โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย ขอยืมหน่อย <laughs> ได้ทุบคนเลยเอาตัวเล็กเอาตัวเล็กเลยอ๋อเพราะมันเตี้ยเพราะมันโดนคอนทุบ ตัวแบนเลยอุ้ยดูมันโยนโอ้ยไปไหนไม่รู้เจนซอแมนเดนจี เฮ้ย มันไม่เตี้ย yes yes sir เจนซอแมนจิ๋ว อือฮึ ฉันขอเลือกก่อนนะว่าต้องการอะไรมั่งไก่โอเค ไก่หนึ่งแครอทหนึ่งโอเค ไอติมหนึ่ง เย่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  เย่หมุนดิหมุนดิ โอเค yes sir yes sir หมุน yeah หิวเลยหิวเลยขอโทษขอโทษขอโทษเดี๋ยวหยิบออกมาเดี๋ยวหยิบออกมา โอ้ย เฟกนีโอเพไออีโม มันถึงเวลาที่เราต้องทำสงครามแล้วไหนลูกรักลูกหวงของนายเบคอนเหรอได้ มีอะไรเปล่านี่ทุบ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  ย่าย่าทุบทุบมีอะไรเปล่าไออีโมนี่ทุบลูกทุบคิง